ทำได้อย่างมีความสุขไม่รู้มันคิดยังไงไม่ค่อยเจอเด็กแบบนี้9 ปีเจอตัวเนี้ยที่แบบ อ้าแขนรับพร้อมโจทย์วันที่แจกโจทย์จะเป็นวันที่เขาไม่เครียดเลย อะไรก็มาอะไรสนุกได้ทั้งนั้นมันมีทัศนคติที่เป็นเลิศมากคือจะทำทุกอย่างให้สนุกแล้วพอสนุกถึงทำไม่สมบูรณ์แบบแต่คนดูก็มีความสุขที่ได้ดู ไอ้นี่เจ๋งว่ะชอบ เนส ก็เป็นคนที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ เข้าใจอารมณ์เพลงได้เร็วมากเนสไม่ใช่คนที่ร้องเลิศมากหรอกแต่ร้องดีนะ แต่การสื่ออารมณ์การวางเสียงการอะไรมันลงตัว มันลงตัวมันจะไม่มากไปไม่น้อยไป ไม่ขาดไม่เกิน ซึ่ง มันครูเชื่อว่าสองคนนี้เป็นเรื่องของมุมมอง ไม่ใช่เรื่องความสามารถเป็นเรื่องของมุมมองเพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้ใครยังแบบ ยังเอาชนะยังเปลี่ยนมุมมองไม่ได้ เป็นเรื่องน่าห่วง เราเป็นเด็กแบบนี้ โอกาสที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวอยากทำอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ เราต้องเป็นซุปตาก่อนเราถึงจะทำอย่างนั้นได้ ซึ่งการจะเป็นซุปตาได้คุณก็ต้องทำทุกอย่างให้ได้ก่อนเข้าใจไหม ครูแต่ก่อนสมัยเล่นละคร โทรทัศน์เนี่ยสมมุติว่าเล่นมา80เรื่องมีแค่5เรื่องเอง ที่เรารู้สึกว่ามัน มีความสุขมากที่ได้เล่น เพื่อนร่วมงานนักแสดงก็เล่นเก่งบทก็ดีผู้กำกับก็เก่ง production ก็สวย ซึ่งอีก75เรื่องมันจะมีไอ้นู่นบ้างทีมงานไม่เป็นระบบถ่ายช้าภาพไม่สวยผู้กำกับตีความไม่เข้าใจบทไม่สนุก ต้องเล่นกับคนที่ไม่สนิทไม่รู้จักแล้วจังหวะมันจูนกันไม่ได้มันเยอะ เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงในวงการเนี่ย เราจะ